สวัสดีเพื่อนๆนักปั่นจักรยานทุกคนครับผม วันนี้เรามาปั่นจักรยานกันครับผม ผมก็ พยายามเลาะหาเส้นทางใหม่ๆนะ มีมุดเข้ามาในซอยมันตันนะก็เลย กำลังปั่นออก วันนี้ปั่นประมาณ 45 กิโลเมตรครับผม ตอนบันทึกเทปนี่อยู่ที่กิโลเมตรที่ 20 เส้นทางนี้ผมก็ปั่นเข้ามาเป็นครั้งแรก ผมพยายามจะหาถนนดินลูกรังแบบ ยาวๆ 4-5 โลอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยมีอ่ะ เส้นนี้ก็ไม่มีมันตัน พอปั่นเข้าไปนิดนึงมันถึงหมู่บ้านเขาก็ปูคอนกรีตแล้ว ช่วงระหว่างรอยต่อหมู่บ้านมันจะเป็นดินลูกรังอย่างเงี้ยหน่อยนึง ซอยเมื่อกี้ไม่มีเดี๋ยวไปหาซอยใหม่ <laughs> ยังลุยดินไม่สะใจเลย ไปหาซอยอื่น คนมันชอบปั่นจักรยานนี่มันก็ หาเรื่องออกมาปั่นตลอดแล้วเนาะ <laughs> หยุดปั่นไม่กี่วันเดี๋ยวก็ออกมาปั่นอีกแล้ว สวัสดีวัยรุ่น ปั่นจักรยานไปก็มองซ้ายมองขวาไป ตรงไหนเป็นทางดินลูกรังนี่เราก็อยากจะมุดเข้าไปสักทุกซอยเลยอะ ส่วนมากมันจะเป็นทางเข้าบ้านเขาอะ ก็ปั่นเข้าไปแล้วก็จะบอกว่ามาหาใครหรอครับ <laughs> เวลามันก็เดินตลอดนะ <laughs> เราก็กลัวไม่ทันกลัวมืดนะเนี่ย โอ้ เจอแล้ว ถนน ดินลูกรังที่ข้าพเจ้า ใฝ่หา <laughs> ปั่นเสือภูเขาถ้าไม่ได้ลงดินนี่แบบ เหมือนใช้รถไม่คุ้มอ่ะ <laughs> มันไม่คุ้มต้องเอาให้คุ้ม ปั่นแม่งให้หอบแดกอะ <laughs> มาครั้งแรกนี่ก็เสียวนะ <laughs> เสียวหลุมมัน ปั่นๆอยู่นะตกหลุมตีลังกา <laughs> ยิ้มแป้นเลยมึงแดกทรายเลยมึงเอ้ย โอ้โหตรงจุดนี้ทรายแบบร่วนๆเลยโอ้โหล้อฟรีเลยโอ้โหโคตรน่ากลัว ถ้าปั่นมาเร็วๆนี่สงสัย <laughs> นั่งเล่นกองทรายตรงนี้มึงอะ ปั่นเข้ามาได้25กิโลแล้วตอนนี้เลี้ยวกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืด โอ้จุดไคลแม็กซ์เลยเนี่ยไอ้ทรายร่วนๆตรงเนี้ยโอ้โหมันเสียวดีจัง โอ้โห โอ้ยเสียว ปั่นช่วงเย็นนี่โอ้โห มันมีเวลาบังคับเรานะ เราต้องรีบกลับนะ ถ้าพระอาทิตย์ตกดินนี่มืดแล้วมันอันตรายนะจักรยานนะฮะ เราต้องรีบกลับบ้านครับผม หมดแรงก็พัก มีแรงก็หวด ชีวิตของเราใช้เสีย ในที่สุดเราก็ได้ลุยทางลูกรังจนสมใจอยาก ทางลูกรังแถวบ้านนี่โหไม่ได้หากันง่ายๆครับผม ไปเจอแถวปั่นมา20กว่าโลเนี่ยก็จะเจอทางลูกรังสักที สวัสดีเพื่อนๆนักปั่นจักรยานครับผม พระอาทิตย์ไล่ตูดแล้ว <laughs> มันจะลงดินอยู่แล้ว เราต้องรีบกลับบ้านครับเหลือ20กว่าโลถึงบ้านเรา โอเคครับผม ขอจบการบันทึกเทปแต่เพียงเท่านี้ ผมรีบปั่นกลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีครับผม